ตั้งแต่วันนั้น ตัวหนังยังเก็บเอา
PANTIP PANTIP
PANTIP
เว็บ PANTIP PANTIP
เล่น PANTIP
เว็บ PANTIP
เข้า PANTIP
PANTIP อะครับ
เพื่อนแชร์ตาม Facebook
มีเพื่อนๆที่เล่น PANTIP อยู่หลายคนเหมือนกันก็แชร์กระทู้ที่น่าสนใจเราก็จะเข้าไปอ่าน
เป็น แฟนคลับกับ PANTIP ดอท คอม มานานมาก
เข้ามาจากตอนเล่นเฟซ
ปกติก็หลักๆจะอยู่ในบล็อกแกงส่วนใน PANTIP ก็จะเล่นทั่วไปครับหลายห้อง
เข้าไปดูวิธีทำอาหาร เข้าไปดูวิธีการทำขนม แล้วก็ลองทำดู แล้วมันก็อร่อยด้วยนะ ไม่เชื่อถามคนข้างๆค่ะ
อร่อยไหม ไม่อร่อยไม่ได้ ไม่อร่อยไม่ได้
ว่ามันหลากหลายดี คือมีตั้งแต่แบบเรื่องจริงจังจนไปถึงเรื่องตลก
เป็นแหล่งความทั้งความรู้ความบันเทิงหลาย ๆ อย่างครับ มันสามารถหาได้จากเว็บไซต์เดียว
กำลังวางโปรเจกต์เกี่ยวกับการแต่งงานก็เข้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็พวกแท็กห้องแต่งงานชุดเดรสอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปกติชอบเล่น PANTIP ห้องชายคาเฉลิมไทยเฉลิมกรุงโต๊ะเครื่องแป้ง ชานเรือนค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสนใจตอนนั้นนะครับว่ากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ครับ
จริงก็มีเยอะนะคะ ก็จะเป็นกระทู้กบกินกะลาชีวิต แปดร้อยอะค่ะ อ่านแล้ว พออ่านจบอะก็นั่งร้องไห้เออนั่งร้องไห้กับหน้าคอม
ถ้ากระทู้สนุกสนุกนะครับ มีกระทู้ที่เป็นที่เป็นทหารเกณฑ์นะครับ ที่เป็นสาวประเภทสองอันนั้นผมชอบฮาดี
เป็นเว็บที่จากคนที่ทำจริงๆ ไม่ได้เสริมแต่งความเฟคแฝงโฆษณาอะไร
ก็ทุกวันนะคะ ก็ดูเกี่ยวกับกระแสต่างๆ อะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อนนะคะ เล่นบ่อยแค่ไหน
ก็คือสัมภาษณ์กันเองเลย เล่นบ่อยเล่นบ่อยก็ก็เข้าทุกวันนะ
บ่อยค่ะ ดูทุกวัน
ทุกวันค่ะ เข้าไปอ่านเกือบทุกวันนะคะ
อ๋อทุกวันครับ
สารานุกรมเล่มใหญ่เล่มหนึ่งซึ่งให้ความรู้มากมายมีสารบัญมีหมวดหมู่กว้างขวางนะครับแล้วก็มีทั้งความรู้สาระความบันเทิงหลายอย่างรวมอยู่ในPANTIPทั้งหมดนี้ครับ
ตู้เย็นเหมือนแว่นขยาย ห้องสมุดที่แบบใหญ่มาก
แปรงสีฟันมั้งครับต้องแปรงทุกวัน
เหมือนตุ๊กตาครับจะเล่นเมื่อไหร่ก็หยิบมาเล่นได้เลยครับ
กล่องค่ะกล่องใบหนึ่งที่อาจจะเหมือน ถือง่ายแล้วก็อาจจะใส่อะไรลงไปก็ได้เพราะว่าเรื่องPANTIPมันเป็นเรื่องที่หลากหลายมาก
ชั้นหนังสือขนาดใหญ่
ห้องสมุด
พวงกุญแจที่แบบว่ามันมีอุปกรณ์หลายๆอย่างคืออย่างเดียวแล้วก็ใช้งานได้หลายแบบเป็นกรรไกรก็ได้เป็นมีดก็ได้เป็นที่เปิดขวดก็ได้อะไรอย่างนี้
มินิมาร์ทหรือซูเปอร์มาร์เก็ต
เครื่องตวงค่ะตอนแรกคนอาจจะนำปัญหายัดใส่เครื่องตวงข้างใดข้างหนึ่งตุ้ม พอเสร็จแล้วก็จะไม่มีอีกข้างหนึ่งเป็นเหตุผลไม่จะไม่มีสามารถหาความเป็นตรงกลางได้จนกระทั่งเจอคอมเมนต์ทั้งหลายไปถ่วงดุลเหตุผลจนกระทั่งเจอจุดตรงกลางที่พอดี
ก็อยากให้มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียน
พัฒนาในรูปแบบที่เข้าใกล้กับโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปมากขึ้น
เข้าPANTIPในแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วครับ
การปรับรูปแบบการสมัครให้แบบมันง่ายขึ้นกว่านี้
ตั้งเตือนแล้วค่ะ
อยากให้กระทู้แนะนำบางทีมันมีสำรองแค่สัปดาห์เดียวนี้ถ้าเราจะมีย้อนหลังสัก สองสาม สัปดาห์หรือว่าไล่อ่านอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเออมันมันก็ดี